คิว แอนด์ เอ ตอบคำถามอัปเดตชีวิตกับแอมลิสจะไปเรียนต่อที่ไหน เรียนด้านอะไร หายไปไหนมา อัปเดตสถานะหัวใจตอนนี้ และอื่นๆอีกมากมายในคลิปนี้ค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องแอมลิสนะคะปรบมือหน่อยนี่ในที่สุดก็ขุดร่างตัวเองออกมาอัดคลิปได้แล้วนะคะทุกคน ก่อนอื่นนะ ใครที่ยังไม่ได้กดไลค์กด subscribe กดที่ช่องไว้เลยนะคะ แอมจะมาลงคลิปแล้วจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆเนาะและช่องทางอื่นๆโซเชียลมีเดียฝากไว้ตรงนี้ด้วยนะคะไม่ได้ลงคลิป YouTube มาประมาณ สี่ เดือน สี่ เดือน หายไปนานมากเรียกได้ว่าไปค้นหาชีวิตมาแล้วกันเนาะเออไปทำความรู้จักตัวเองประมาณนึงตอนนี้แอมใช้ทุนครบแล้วใช่ไหมก็คือเป็น intern หนึ่ง สอง สามครบแล้วนั่นเองนะคะ ก็อยู่ในช่วงกำลังเป็นอีก step อีกขั้นหนึ่งของชีวิตแล้วกันเนาะที่เรากำลังจะไปเรียนต่อ เป็นคำถามที่คนถามเยอะมาก เยอะที่สุดทุกช่องทาง คนจะชอบถามเสมอว่าไปเรียนต่ออะไร เรียนต่อด้านไหน ก็จะมาตอบคำถามเลยแล้วกันเนาะ คำถามกลุ่มแรกคือเรื่องเรียนต่อคือแบบมาใช้ทุนครบแล้วใช่ไหมจริงๆอะถ้าใครได้ฟังพอดแคสต์โฟโมนะคะ ซึ่งแบบดีมากๆ เราแบบว่าตั้งใจทำมากๆ ก็ไปดูได้พอดแคสต์โฟโมนะคะ ถ้าใครเคยฟังก็จะพอรู้แล้วว่าแอมค่อนข้างใช้เวลาคิดนานมาก เหมือนมันเป็นการค้นหาตัวเองครั้งใหญ่ การเลือกเรียนต่อของเราครั้งนี้มันจะค่อนข้างเป็นเส้นทางแยกของชีวิตเลย แต่หลังจากที่ได้ไปตกตะกอนค้นหาตัวเองอะไรมากมาย ช่วงเวลาที่หายไปก็ได้คำตอบแล้วค่ะทุกคนคำถามคนส่วนใหญ่ถามว่าอะไรนี่จะไปเฉพาะทางต่อด้านไหน อยู่โรงพยาบาลไหน เรียนต่อสาขาไหน รู้ได้ไงว่าตัวเองชอบ และแอมจะไปเรียนต่อก็คือด้านผิวหนังนั่นเองค่ะ เย้ก็ถ้าใครเห็นคลิปที่ลงคือแอมอะเพิ่งประกาศผลไปไม่นานนะคะ ก็สอบติดแล้วมันต้อง
มีการสอบข้อเขียนสอบสัมภาษณ์เป็นภาษาอังกฤษนะคะ เพราะมันเป็นเหมือน English โปรแกรมประมาณนึงแล้วกันเนาะซึ่ง
นี้จะใช้เวลาเรียนประมาณ สอง ปีนะคะ เดี๋ยวเป็นยังไงแอมคิดว่าน่าจะได้มาทำคลิปอัปเดตกับทุกคนอีกทีหนึ่งเนาะ อันนี้แอมก็ตื่นเต้นเหมือนกัน แล้วรู้ได้ยังไงว่าตัวเองชอบ จากการเรียนทั้งหมดที่ผ่านมาแอมรู้สึกแล้วว่าแอมไม่ชอบศัลยกรรมใหญ่ๆ ที่ต้องเข้าห้องผ่าตัดหรือว่าอะไรในรูปแบบนั้นนะก็สนใจมาทางด้านที่มันเป็นเรื่องของอายุรกรรม medicine ซึ่งผิวหนังมันก็จะอยู่หนึ่งในนั้น ส่วนอีกด้านหนึ่งที่เคยแอบสนใจก็คือจิตวิทยา คนน่ะน่าจะถามแล้วก็มีความสงสัยเยอะมากว่าแอมมาดูค่อนข้างชอบ แต่ทำไมแอมถึงไม่เรียน คือต้องบอกก่อนว่า part การทำงานในเรื่องของจิตแพทย์อะมันค่อนข้างต่างกับ topic ที่แอมมาพูดบ่อยๆ topic ที่เราสนใจมันอาจจะเป็นแค่นี้ แต่จิตแพทย์ที่เรียนอะมันกว้างมากแล้วมันครอบคลุมหลายๆด้านที่บางด้านเราก็เคยได้เข้าไปสัมผัสแล้วอาจจะไม่ได้ตรงใจเราขนาดนั้นในมุมมองแอมนะ สุดท้ายแล้วตัดสินใจไปมาก็คือโอเค เราคิดว่าจากเรื่องของด้านความชอบเราไลฟ์สไตล์เราบวกกับงานปัจจุบันหลายๆด้านที่ทำอยู่ มันก็น่าจะไปประจวบเหมาะอะเรียกได้ว่าลงล็อกแล้วกันเนาะกับด้านผิวหนังนี้ที่เรากำลังจะไปเรียนนั่นเองค่ะใช้เวลาตัดสินใจนานมากก่อนหน้านี้ก็เลยแบบว่ายังไม่ได้ตอบคำถามอะไรใครเลยเพราะว่ายังไม่แน่ใจนั่นเองแต่ก็เคาะแล้วนะคะ รอติดตาม vlog ตอนเรียนปริญญาโทได้เลย เราจะกลับเข้าสู่วงการการศึกษาอีกครั้งหนึ่ง แต่ก่อนคอมเมนต์ก็จะเป็นแบบวัยทำงานไง แล้วน้องๆ ก็จะแบบว่าเอออยากได้กำลังใจอ่านหนังสือสอบ ตอนนี้ฉันจะมาอ่านหนังสือสอบเป็นเพื่อนทุกคนแล้วค่ะ จะเรียนไหวไหมอะโตขึ้นรู้สึกว่าสมาธิสั้นมากขอร้องคำถามต่อมาเขาบอกว่าถ้าไม่ได้เรียนหมออะอาชีพที่อยากเป็นคิดว่าจะเป็นอะไร จริงๆอยากเป็นเยอะมาก เป็นคนที่แบบอยากลองนู่นอยากลองนี่ใช่ไหมแต่แอมมาค้นพบว่ายิ่งโตมาแอมชอบด้านศิลป์มากเลยอะจริงๆ content creator ก็น่าจะถือว่าเป็นหมวดหมู่ด้านศิลป์ด้านหนึ่งปะไม่แน่ใจส่วน
ตัวเป็นคนชอบดูหนังมาก แล้วเคยดูเบื้องหลังการถ่ายทำพวกหนังซีรีส์อะรู้สึกว่าแบบเฮ้ยน่าสนใจอะคนที่เขาเป็นพวก director หรือพวก art art อะเขามีมุมมองที่มันที่มันโคตรเจ๋งที่มันโคตรเจ๋งรู้สึกว่าอยากจะทำด้านนั้นบ้างบวกกับว่าเราชอบอาชีพที่เป็น content creator นี้มากใช่ไหมเราก็รู้สึกว่าเออเราอาจจะไปเรียนนิเทศมั้งถ้าสมมติว่ามีอีก choice หนึ่งในชีวิตอะนะอาจจะเรียนนิเทศแล้วก็ทำงานด้านเบื้องหลังหรือไม่ก็ด้าน creator อะไรสักอย่าง
ไม่แน่ใจ จริงๆ อีกอาชีพหนึ่งอันนี้ความลับ อันนี้ไม่ต้องไปบอกใครเยอะนะ คือมันเขินนะทุกคนเข้าใจป่ะว่าแต่ละคนอาจจะมีความฝันเล็กๆที่อยู่ในใจแล้วก็ไม่ค่อยกล้าบอกใคร คือตอนเด็กๆอะแอมอยากเป็นนักร้องใช่ป่ะ ตอนนี้แอมเปลี่ยนละ ความฝันนะตอนนี้เลยนะ คืออยากมีหนังสือเป็นของตัวเอง ฉันเป็นแอร์ซุนปะมีใครดูกวนซิกบ้าง แต่อันนี้จริงตั้งแต่นานมาแล้ว คือเป็นคนชอบอ่านหนังสือมาก แล้วก็
ตอนเด็กก็ชอบอ่านการ์ตูนแล้วก็มาอ่านนิยายอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าหนังสือมันเป็นสิ่งที่มันมีเสน่ห์มาก มันมีอะไร
มากมายอยู่ในหนังสือ ก็เลยอยากจะมาถ่ายทอดมุมมองของเราต่อโลกใบนี้เก็บไว้ในรูปแบบของหนังสือบ้าง ความฝันอยากเป็นนักเขียนสักเล่ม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 เคยลังเลในเส้นทางที่ตัวเองเลือกไหมว่าเดินถูกทางไหมเช่นสายอาชีพที่ตัวเองทำงานหูคำถามเนี้ยต้องเคยอยู่แล้วค่ะเอาจริงแต่ว่านะตอนสมัยที่เราเลือกเรียนมหาลัยหรือบางคนอาจจะไม่เลือกเรียนก็ได้บางคนอาจจะทำงานหรืออะไรเงี้ยเรายังเป็นเด็กแล้วเรารู้สึกว่าหุ้ยฉันจะต้องเป็นอย่างนี้หนึ่งสองสามสี่ภาพมันชัดอะมันไม่ใช่ทุกคนที่จะเป็นอย่างนั้นแอมก็เป็นคนหนึ่งตอบคำถามคือเคยลังเลไหมเคยอยู่แล้ว แต่ว่ามันเป็นแค่ความคิดที่วูบเข้ามา สุดท้ายแล้วถึงย้อนกลับไปอะเราก็จะเลือกเส้นทางนี้อยู่ดี จริงๆเพราะสุดท้ายแล้วอะสิ่งที่ผ่านๆมา เราแต่ละคนก็เลือกเส้นทางที่ดีที่สุดสำหรับตัวเองในตอนนั้นแล้วเสมอ ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นอะมันดีที่สุดแล้วแอมก็เคยมีความคิดแหละแต่สุดท้ายก็ happy นะกับทางเลือกเนี้ยคือมันมีข้อดีข้อเสียอยู่แล้วในทุกๆเส้นทาง อยู่ที่ว่าเออเราจะรับมือกับมันยังไง บางคนถ้าเลือกเส้นทางนั้นแล้วมันไม่ใช่จริงมันไม่ได้จริงแอมว่ามันไม่ผิดที่เราจะเปลี่ยนเส้นทางลองหา way ใหม่อย่าไปมองว่าเฮ้ยมันพลาดกับการแบบเลือกผิดทางหรือเปล่าอะไรเงี้ยชีวิตคือการลองผิดลองถูก อันนี้คือเรื่องจริงแต่อีกอย่างหนึ่งที่แอมกำลังจะไปเรียนต่อเนี่ยแอมใช้เวลาตัดสินใจนานมากใช่ปะคำถามนี้เลยคือตอนนี้แอมก็ยังไม่รู้ว่าเส้นทางที่เลือกอะจะถูกต้องอะไรไหมอะไรเงี้ยไม่รู้เหมือนกันว่าเราจะเป็นยังไง แต่มันก็อาจจะเป็นความสนุกของชีวิตในรูปแบบหนึ่งให้ได้ลอง เออ อันนี้เขาถามว่าเรียนต่อเฉพาะทางยากไหมคะ ต้องแข่งขันกันอีกหรือเปล่า แข่งขันค่ะแต่ยากไหมการเรียนต่อเฉพาะทางมันมีรูปแบบเยอะมากเลยทุกคนถ้าเป็นแบบ resident เนาะคืออาจจะต้องไปขอทุนมาทุนโรงพยาบาลทุนจังหวัดทุนเขตอะไรเงี้ยซึ่งอันนี้ก็ต้องไป fight กันรอบนึงเพื่อที่จะให้ได้ทุนใช่ไหมพอได้ทุนมาก็ต้องไป fight กันเองกับคนที่มีทุนต่อสาขานั้นๆที่เราอยากจะเรียน ถ้าเราอยากเรียนศัลยกรรมอย่างเงี้ยเราก็ต้องไปแข่งกับคนที่มีทุนศัลยกรรมเลยประมาณนี้ส่วนด้าน resident อะนอกจากมีทุนมันก็จะมีอีกแบบที่เรียกว่า free train free train คือเราไม่ได้ขอทุนอะไรเลย เรียนด้วยเงินตัวเองไม่มีต้นสังกัดอะแล้วมันต่างกันกับมีทุนยังไง แข่งขันอะมันก็อาจจะสูงกว่า เช่นแบบเขาอาจจะรับคนที่มีทุนมากกว่า free train เพราะเขารู้สึกว่าเออก็คนมีทุนอะเหมือนกลับไปก็น่าจะทำงานโรงพยาบาลรัฐตามทุนที่ขอมาถามว่าแล้วแข่งขันกันสูงขนาดไหนอันนี้ขึ้นอยู่กับแต่ละสาขาเลยเช่นแบบผิวหนังตาสาขาที่ดังๆฮิตๆอะก็จะแข่งขันสูงอยู่แล้วอีกด้านหนึ่งอะเดี๋ยวนี้ก็จะมีรูปแบบการเรียนต่างๆปริญญาโทมันก็จะเป็นอีกรูปแบบหนึ่งบางที่ก็อาจจะแบบสองปีสามปีไปต่อปอเอกได้อีกหรือไปต่อแบบรูปแบบอื่นๆบางคนก็อาจจะไปต่อ resident หรืออะไรแบบนี้คือมันมีรูปแบบเยอะมากด้านผิวหนังเนี่ยก็แข่งขันสูงอยู่แล้วแข่งขันสูงอยู่แล้วอย่างของแอมเองก็คือ ยี่สิบสี่ คนที่สมัครก็เอาประมาณ เก้า คนนะ next step ในครึ่งปีหลังของ สอง พันยี่สิบห้า คืออะไรอ่าอยากตอบคำถามนี้มากเพราะว่าตอนช่วงประมาณปลายปีที่แล้วถึงต้นปีเนี้ยมันหายไปจากแอปแดงเลยใช่ปะเพราะว่าหมดไฟด้วย burnout รู้สึกทำมาเรื่อยๆแล้วก็เหนื่อยๆนิดนึงแล้วก็มีปัญหาชีวิตหลายอย่างที่ต้องไปแก้ไขมากทุกคนจริงๆเห็นแบบแอมดูแบบอุ้ยสดใสแล้วเลยจริงๆเป็นคนที่มีปัญหาชีวิตค่อนข้างเยอะเหมือนกันแล้วก็ต้องแก้ไขกันไปอะไรเงี้ยใน part นั้นที่ผ่านมาก็เลยไปแก้ไขปัญหาชีวิตใช่ไหมแล้วก็ยังไงดีโฟกัสต่อจากนี้แล้วก็ไปสมัครเรียนเรื่องเรียนต่อใดๆที่ผ่านมาจนตอนนี้ก็คือสอบได้แล้วใช่ไหมหายไปทำคอนเทนต์ที่เป็นรูปแบบ short video มากขึ้นทางโซเชียลมีเดียแพลตฟอร์มอื่นๆสามารถไปกด follow กันได้นะคะถามว่า next step ต่อจากนี้คืออะไรตอนนี้หลังจากที่ผ่านช่วง burnout ไปประมาณนึงได้ไปค้นหาตัวเองเรียนรู้อะไรต่างๆมากมายอ่านหนังสือก็ passion หนึ่งของเรามันคือการทำ YouTube อะคือการทำคลิปยาวแบบนี้เพราะแอมว่ามันมีเสน่ห์ที่แตกต่างจาก short video อะแอมก็ยังอยากกลับมาทำอีกแม้ว่าคนอาจจะไม่ดูหรือดูก็ไม่รู้อืมอืมเป็นไงล่ะไฟมาไฟมาและอีก step ก็คือมาเรียนต่อหลังจากทำงานสามปีกลับเข้าสู่วงการการศึกษาอีกครั้งหนึ่งนะคะหลักๆเนี่ยจะ base ในกรุงเทพก็รอติดตามกันดูว่าจะเป็นยังไงอีก step หลายๆคนจะเริ่มสังเกตเห็นแล้วนะคะนี่ข้างหลังนะคะข้างหลังดูแปลกๆเหมือนไม่เคยเห็นเลยนะคะและนี่ก็คืออีก step หนึ่งค่ะทุกคนห้องคือเราจะย้ายมาอยู่กรุงเทพแล้วก่อนหน้านี้เวลาที่แอมรับงานที่กรุงเทพอีเวนต์หรืออะไรเงี้ยแอมขับรถไปกลับอยุธยาทุกคนคือมันเหนื่อยมากบางทีแอมเลิกงานที่โรงพยาบาลบ่ายสามหรือสี่โมงใช่ป่ะแอมขับรถแต่งตัวมากรุงเทพแล้วก็ขับกลับอยุธยาซึ่งแบบบางทีถึงบ้านแบบเที่ยงคืนตีหนึ่งคือมันเหนื่อยมากมันก็เป็นอีก step ที่เรารู้สึกว่าเออถ้าเรามาเรียนต่อยาวๆอย่างเงี้ยเราก็ควรจะมีที่อยู่นะคะและนี่ข้างหลังทุกคนก็คืออีก step นึงค่ะที่ยังไม่มีอะไรเลยว่างเปล่ามากก็เดี๋ยวจะมาทำคลิปอัปเดตข้างหลังอีกทีนึงเพราะตอนนี้ยังไม่มีอะไรเลยนะคะ ต่อไปนะคะ part ที่แบบคนถามถึงเยอะมากรองจากเรื่องเรียนก็คือเรื่องของ หัวใจอะค่ะหัวใจอ่า ฐานะหัวใจตอนนี้เป็นยังไงบ้างมีคนคุยหรือยังคะอืมมีแฟนใหม่หรือยังคะอืมก็จะมาอัปเดตในตรงนี้เลยนะคะทุกคนโอเคและคำถามแรกนะคะขอสถานะหัวใจตอนนี้หน่อยอ้าอ้าเขินจังเขินขนาดนี้มันก็ต้องตอบว่ามีแล้วปะมีแล้วปะ โสดค่ะคนดูบอกว่าแล้วจะลีลาทำไมฐานะหัวใจตอนนี้โสดสนิทคุยกับตัวเองและชาวช่องทุกคนแค่นั้นเลยคนคุยอะไรตอนนี้ก็ไม่มีนะโฟกัสเรื่องงานด้วยมั้งสถานะหัวใจก็โสดนะคะคำถามต่อไปคืออยากมีความรักจริงจังหรือยังคะอยากมีความรักจริงจังหรือยังคะ หน้าฉันดูเหมือนแบบอยากมีความรักเล่นๆแต่จริงๆอะอยากมีความรักจริงจังไหมก็อยากมีมาเป็นคนที่เวลาที่ถ้ามีแฟนหรือว่ามีความรักอะเป็นคนจริงจังอยู่แล้วไม่เคยมาเล่นๆเป็นคนแบบ take it serious เลยหมายถึงว่าสมมติเราจะตกลงเป็นแฟนกับใครอะเราก็จะคิดเลยว่าเฮ้ยคนเนี้ยเรามองอนาคตกับเขาไปได้ไกลไหมเป็นคนค่อนข้างจริงจังด้วยนิสัยส่วนตัวเพราะฉะนั้นกับเรื่องความรักถ้าเราจะคบอะไรกับใครก็ค่อนข้างเป็นคนที่มองแบบเกมยาวอะมองแบบอนาคตไกลแต่ถามว่าอะแล้วตอนนี้มันยังไงใช่ไหมคือแอมอะเคยมีแฟนคนหนึ่งคนเดียวแล้วก็อะจบไปเนาะระหว่างที่โสดตอนเนี้ยเราเป็นคนที่รู้สึกว่าเราค่อนข้างใช้ชีวิตแบบ flexible หมายถึงว่าเราไม่ได้มีความคิด fix ในหัวว่าฉันควรจะมีแฟนหรือว่าฉันควรจะโสดนึกออกปะเพราะฉะนั้นตอนนี้เหมือนแอมไม่ได้โฟกัสเรื่องความรักเท่าไหร่อะเราก็เลยใช้ชีวิตกับการอ่ะ happy กับการทำงานหา inspiration ในการใช้ชีวิตและทำงานใหม่ๆถ้าสมมติว่ามันมีคนที่จะเข้ามาหรือว่ามีโอกาสได้เจอใครอะก็ไม่ได้ไปกีดกันตัวเองแต่อย่างตอนนี้ที่ไม่เจอใครเลยใช่ปะก็รู้สึกว่าก็ไม่เป็นไรไม่ต้องพยายามหาหรือวิ่งตามไขว่คว้าความรักแอะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหมเออเพราะฉะนั้นเราก็เลยจะลอยๆชิวๆแบบนี้สเปคที่ชอบเป็นสเปคแบบไหนเอาภายนอกก่อนนะไม่ได้ติดในรูปแบบไหนเป็นพิเศษหมายถึงว่ารู้สึกว่าเราอะชอบคนจากการที่เราคุยกันแล้วมันคลิกไลฟ์สไตล์ใช่มันแบบคุยแล้วมันตรงใจไปในทางเดียวกันนะนึกออกปะไม่ใช่แบบคุยแล้วงงๆอะไรไม่เข้าใจเลยชอบคนจากหลังจากที่การพูดคุยหรือรู้จักมากกว่า original ที่คิดเลยแล้วกันนะแต่ว่าไม่ได้ติดนะถ้าเป็นรูปแบบอื่น original คือหนึ่งต้องสูงกว่าเราอันนี้คือสำคัญมากสูงร้อยหกสิบทุกคนก็สูงกว่าแอมเออก็จะดีแล้วก็จริงๆถ้าผิวแทนกับผิวขาวชอบคนผิวขาวมากกว่าชอบใช้แบบตาโตๆไม่ใช่ตี๋แบบตาขีดอะแต่เป็นตี๋อินเตอร์แบบถ้าชอบมากก็คือตอนนี้กำลังติ่งโบกอมอยู่ซึ่งอันนั้นคือแบบเทพบุตรนึกออกปะ <laughs> ภายนอกคงประมาณนั้นแต่ว่าเอาเอานิสัยแล้วกันเนาะชอบคนที่แบบนิสัยดีไม่ชอบ bad boy ชอบคนใจดีชอบคนแบบใส่ใจคนอื่นแล้วก็เป็นคนเต็มที่กับเราส่วนตัวเนี่ยอย่างที่บอกไปมันไม่ได้มีอะไรที่ตายตัวมากรู้สึกว่าชอบคนจากการที่เข้ากันได้ไลฟ์สไตล์ไปในทางเดียวกันมากกว่าถ้าจะจีบควรจะใช้วิธีไหนจีบดีคะเอาแบบถ้ารู้จักกันก่อนอยู่แล้วเนี่ยรู้สึกว่าจะเป็นแต้มต่อสูงมากรู้สึกว่าจะเป็นแต้มต่อสูงมากเคยเห็นหน้ากันหรือรู้จักกันหรือแบบมาเจอเจอหน้ากันคุยกันได้ใส่ใจเราไม่ต้องอะไรยิ่งใหญ่แต่ว่าค่อนข้างแสดงความเป็นห่วง take care อะไรอย่างเงี้ยเรื่องเล็กๆน้อยๆก็คือแบบเออชอบเลยทำไมคุณหมอเลิกกับแฟนคะดูเหมาะสมน่ารักมากๆเลยจริงๆไม่ได้อยาก mention ถึงใครเลยนะแต่ว่าคำถามประมาณนี้คือเยอะมากเหมือนกันก็เลยรู้สึกว่าโอเคขอพูดถึงตรงนี้นิดนึงแล้วกันเนาะที่เลิกกันอะเลิกกันจากการที่พูดคุยตกลงแก้ปัญหาร่วมกันของทั้งสองฝ่ายจริงๆมันน่าจะมีหลายๆอย่างรวมกันเนาะแต่สาเหตุหลักๆก็น่าจะเป็นเรื่องของแผนต่างๆในอนาคตที่แบบอาจจะเคยคุยกันไว้เนี่ยมันไม่ใช่แบบที่เคยคุยกันแล้วมันตกลงกันไม่ได้หลักๆเป็นเรื่องอนาคตที่มันไม่ลงล็อกกันประมาณนั้นก็เลยมาคุยกันแล้วก็ตกลงกันสุดท้ายก็คืออาจจะต้องแยกย้ายกันไปเติบโตน่าจะเป็นทางที่ work ที่สุดสำหรับเราสองคนในตอนนั้นเลยแต่ก็ผ่านจุดนั้นมาได้แล้วนะคะตอนนี้ก็สวยโสด พร้อมรับความรักใหม่ๆนะคิดว่า เอ็ม บี ที ไอ ตรงไหมแล้ว เอ็ม บี ที ไอ ของพี่แอมคืออะไร จริงๆอ่ะเคยทำไว้ที่อันนี้ที่จะพูดนะทำไว้เมื่อประมาณปีที่แล้ว อี เอส เอฟ เจ ค่ะ คือแอมว่าเคยตลกมากเคยให้คนใน ไอ จี ทายใช่ปะเชื่อป่ะทุกคนประมาณ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ของคำตอบอะทุกคนเดาด้วยขึ้นต้นด้วยตัว I อะคือทุกคนคิดว่าแอมเป็น introvert ซึ่งเอาจริงแอมก็คิดว่าแอมเป็น introvert มากกว่า แต่ว่าตอนนั้นเมื่อปีที่แล้วอะได้คำตอบ อี เอส เอฟ เจ จริงๆส่วนตัวคิดว่าในสัดส่วนที่ค่อนข้างกึ่งกลางคือแต่ว่าเวลาออกสังคมอะไรเงี้ยจะค่อนข้างมีร่าง extrovert สูงดูเหมือนมี energy แต่เป็นคนที่เวลาชาร์จแบตตัวเองอะก็คือจะนอนแบบอยู่ที่ห้องอะไรเงี้ยเป็นแบบว่าโอติดเตียงนอนอ่านการ์ตูนอะไรประมาณนั้นนะก็คงแบบอยู่ในสัดส่วนที่ ห้าสิบ ห้าสิบ อะไรเงี้ยเอาจริงแอมคิดว่ามันค่อนข้างตรงมากคือ อี เอส เอฟ เจ ทำมาแล้วไปอ่านก็คือตอนนั้นอะไม่มี question เลยคือรู้สึกว่าใช่แน่นอนเนี่ยแหละคือฉันเลย อี เอส เอฟ เจ เนี่ยจะเป็นบุคลิกภาพแบบผู้ให้คำปรึกษานะคะ the consultant ใช่ไหมจุดเด่นอะก็จะเป็นในเรื่องของค่อนข้างใส่ใจความคิดหรือความรู้สึกคนอื่นมากชอบดูแลคนอื่นชอบรักษา mood รวมของบรรยากาศนะตรงนั้นแล้วก็จะคอยสังเกตความรู้สึกของคนนะเราเป็นเลยเวลาที่เห็นคนที่เริ่มแสดงสีหน้าไม่ดีหรืออะไรไม่ดีเราจะเริ่มต้องคิดแล้วว่าเฮ้ยเราจะทำยังไงคิดถึงความรู้สึกของคนอื่นมากคือตอนนี้ดีขึ้นบ้างแหละรู้สึกว่าตอนนั้นเป็นเยอะจนบางทีเราอะเหนื่อยเองจุดแข็งก็คือเรื่องของซื่อสัตย์ความรับผิดชอบสูงอะไรประมาณนี้ที่มันเป็นข้อเสียก็ตรงเหมือนกันเขาบอกว่ากลัวโดนวิจารณ์อารมณ์อ่อนไหวที่กังวลง่ายไม่ค่อยยืดหยุ่นแต่ตอนนี้ยังไม่ได้ทำแบบทดสอบใหม่เนาะไม่รู้ว่าหลังจากที่เราไปเผชิญโลกมาตอนนี้จะเปลี่ยนไปเป็นยังไงบ้างแล้วอ๋อแล้วแอบเคยสงสัยเหมือนกันล่าสุดที่คนตอบเป็นตัว I กันเยอะมากเราก็เลยเหมือนเข้าไปในตอต่ออ่ะเออแล้วก็เข้าไปดูจุดแข็งจุดอ่อน เอ็ม บี ไอ อ่านเล่นอะไรเงี้ยแล้วมันมีอันนึงเขียนมาว่าจุดที่จะทำให้ เอ็ม บี ที ไอ แต่ละคนเสียใจมากเมื่อ อี เอส เอฟ
ทำอะไรบางอย่างให้กับคนคนหนึ่งด้วยความตั้งใจแต่เขาคนนั้นไม่เห็นคุณค่าของสิ่งที่ อี เอส เอฟ เจ ทำให้หรือไม่ได้ให้ความสำคัญกับมันแต่ว่ามันเป็น core หลักของแอมเลยเวลาที่แอมจะเสียใจกับคนคนหนึ่งมากแค่ไหนก็เคยนึกย้อนกลับไปถึงทุกอย่างที่ผ่านมานะในชีวิตแต่ละเรื่องที่มันทำให้เราร้องไห้หนักเราเสียใจมากๆมันจะเป็นคอเดียวกันคือประโยคนี้เลย
เราอะตั้งใจมากๆในการที่จะทุ่มเทให้คนคนนี้เมื่อเรา take เขาแล้วว่าเขาคือคนสำคัญของเราใช่ปะและในแต่ละรูปแบบของความสัมพันธ์นะที่แบบทำให้เราเสียใจร้องไห้หรือเราตัดออกไปอะเขาไม่เห็นคุณค่าของเราหรือว่าไม่ให้ความสำคัญกับสิ่งที่เราทำซึ่งเราก็เลยรู้สึกว่าเออฉันน่าจะ อี เอส เอฟ เจ นะ ต่อไปนะคะจะเป็น part คำถามหมวดพวกการเรียนการทำงานแล้วกันเนาะสังคมทุกวันนี้น่าจะมีคน toxic เยอะเจอผู้บริหาร toxic ใส่ทำงานใช้แต่อารมณ์พูดจาไม่ค่อยดีมีวิธี heal อย่างไรหรอครับมีผลต่อสุขภาพมากเลยขอบคุณครับเชื่อเลยว่าทุกที่ต้องมีคน toxic อยู่ต้องมีคน toxic อยู่ในรูปแบบใดรูปแบบหนึ่งขอเล่าประสบการณ์ที่แอมผ่านมาแล้วกันที่ทำงานสักที่หนึ่งแล้วกันมีคนที่พูดจาไม่ดีเหมือนกันแล้วเป็นคนชอบพูดแซะชอบเหมือนจิกกัดเหน็บแนมอะไรแบบนี้เราไม่ดีเลยมันทำให้บรรยากาศอึมครึมแล้วก็หมกมุ่นเข้าไปเขาก็จะแบบหาเรื่องมาพูดคุยเล่นงานเราแล้วอะไรเงี้ยตอนนั้นกลับไปคือรู้สึกตลอดว่าเขาไม่ชอบเราที่ตรงไหนเขาเกลียดเราเพราะอะไรเราแก้ไขตรงไหนได้ไหมหรือเราทำอะไรผิดแล้วก็คิดวนๆๆจนมันผ่านอย่างเงี้ยมาหลายรอบมันต้องมีการกระทบกระทั่งกันนั่นทำงานอยู่แล้วอะไรเงี้ยจุดไหนที่เราแก้ได้เราผิดเราก็จะเอาไปปรับใช่ปะแต่จุดที่เขาไม่ชอบเราด้วยเหตุผลอะไรไม่รู้ส่วนตัวของเขาอะในมุมมองของแอมอะอยู่ๆก็คิดขึ้นมาได้เองในเมื่อโลกเนี้ยมันกว้างใหญ่ขนาดเนี้ยมันต้องมีคนที่ไม่ชอบเราอยู่แล้วแอมมาเคยไปอ่านหนังสือเรื่องนึงทุกสิ่งภายนอกอะมันจะแบ่งเป็นสองอย่างก็คือสิ่งแรกเราควบคุมได้กับสองคือสิ่งที่เราควบคุมอะไรไม่ได้เลย
เช่นฝนตกรถติดหรือการที่เขามาพูดจาไม่ดีกับเราไม่ว่าจะเป็นใครก็ตาม
มันคือสิ่งเร้าที่มันเกิดขึ้นภายนอกใช่ปะแล้วมันเกิดขึ้นมากระทบเราแบบนี้สิ่งสำคัญนะมีสติและเราอะเลือกได้ว่าเราจะปฏิบัติกับสิ่งนั้นอะยังไง
ประมวลผลก่อนว่าอ่ะมันคืออะไรหนึ่งมันคือสิ่งที่เราควบคุมไม่ได้เขาพูดมาแล้วสองเราประเมินว่ามันไม่ดีกับเราปุ๊บเราผิดตรงไหนถ้ามัน feedback ให้เราพัฒนาตัวเองได้โอเคหยิบกลับไปปรับใช้ก้อนหนึ่งแต่ถ้ามันเต็มไปด้วยก้อนอารมณ์ความ toxic ความแบบด่าพูดจาเสียดสีนู่นนี่นั่นเราก็สามารถมีสติแล้วเอาก้อนนั้นปาไปในตอนนั้นที่แอมเจอคำพูดอะไรประมาณนี้ใช่ปะเราเริ่มมีสติมากขึ้นแล้วเราเริ่มสามารถรับก้อนนั้นเราไม่ได้เอาเข้าตัวแต่ว่าโยนออกไปแทน
พอเขารู้สึกว่าเขาทำอะไรไม่ได้ก็ผ่านไปอันนี้เป็นวิธีรับมือของแอมนะคือแอมรู้สึกว่าเลือกที่จะรับ feedback บางอย่างมาปรับและเลือกที่จะสะท้อนออกบ้างไม่ต้องเก็บมันมาอะไรที่ไม่ดีก็ปล่อยไปน่าจะเป็นจุดหนึ่งที่แก้ความ toxic นี้ได้นะคะตอนนี้ใช้ชีวิตมีความสุขไหมคะแล้วความสุขสำหรับพี่แอมเป็นแบบไหนส่วนอีกคำถามนึงบอกว่า how to happy ในแต่ละวันหน่อยค่ะที่ติดตามมาพี่แอมดูมีความสุขสดใสมากภาพรวมมวลรวมอะแอมรู้สึกว่าแอมมีความสุขมากขึ้นจริงๆทุกคนคือไม่ใช่ว่ามันจะมีความสุขในทุกๆวันทุก moment นะเรารู้สึกมวลรวมมันมีความสุขกับสิ่งที่ทำแล้วก็สิ่งที่เป็นอยู่มากขึ้นความสุขสำหรับแอมเป็นแบบไหนใช่ไหมความสุขของเราเนี่ยค่อนข้างเรียบง่ายมากแล้วก็มีความสุขได้ตั้งแต่ปัจจุบันได้เลยชีวิตแอมกินง่ายอยู่ง่ายทุกคนดูข้างหลังแล้วกันเนี่ยอะไรเลยอยู่ห้องนี้มาเป็นอาทิตย์แล้วว่ามีความสุขกับการที่ว่าเราอะได้รู้จักตัวเองมากขึ้นรู้ว่าเราชอบอะไรเราไม่ชอบอะไรมันคือการทำความเข้าใจตัวเองแล้วก็ทำความเข้าใจโลกมากขึ้นแล้วก็ชีวิตที่ชอบมากๆเลยคือการมี work life balance ที่ดีหมายถึงว่าทำงานประมาณนี้ด้วยแล้วก็ได้ใช้ชีวิตในรูปแบบที่ตัวเองอยากใช้ยกตัวอย่างเช่นตื่นเช้ามาวันหนึ่งอยากมีเวลาขับรถไปหาคาเฟ่ สบายๆนั่งแล้วก็เอาหนังสือนอกเวลาไปอ่านเรื่องเอ่อ mental health อะไรเงี้ยแล้วก็กินโกโก้ที่อร่อยๆส่วนถามว่าเออชีวิตที่แอมดูมีความสุขสดใสมาก คือจะบอกว่าจริงๆไม่ใช่เลย เป็นคนที่แบบว่าสู้ชีวิตแล้วก็ปัญหาในชีวิตค่อนข้างเยอะทุกคน แต่ว่า presentation ออกไปเราอาจจะไม่ได้ถ่ายตอนร้องไห้หรือตอนอะไรให้เห็นเนาะโดยรวมมันไม่ได้สุขสดใสหรือว่า bright ในทุกๆวันนะ จากที่พูดมาเนี่ยบอกเลยว่าอารมณ์เราก็มีสวิงขึ้นขึ้นลงลงบางทีเรามีพลังในการอัดคลิปใช่ปะพรุ่งนี้เราอาจจะแบบเฮ้ยตื่นมาแบบไม่อยากทำอะไรเลยอะอยากนอนดูซีรีส์อย่างเดียวทุกคนเนี่ยเป็นอย่างนี้เหมือนกันสิ่งที่เราเรียนรู้คือมันไม่เป็นไรที่จะเป็นอย่างนั้นการที่เราเป็นแบบเรามีความคิดด้านลบมีแบบด้าน negative อะไม่ต้อง blame ตัวเองเยอะไม่ต้องกดดันหรือรู้สึกแย่คือแอมว่าการที่จะออกจากวงจรนั้นได้มันคือการยอมรับว่าโอเค วันที่แย่มันก็แค่วันที่แย่แค่อยู่กับมันไปคือทุกสิ่งในโลกนี้มันจะมีทั้งทุกข์และสุขอะเหมือนเดี๋ยวเราทุกข์เดี๋ยวเราก็สุข How to move on จากความผิดพลาดของตัวเองหน่อยค่ะหัวเรื่องนี้เนี่ยเข้าใจมากเลยนะก่อนหน้านี้เป็นคนที่ค่อนข้างกดดันตัวเองมากเหมือนกัน คือเป็นคนที่ให้อภัยทุกคนได้ยกเว้นตัวเอง ถ้าตัวเองทำความผิดหรือทำอะไรที่มันพลาดไปจะรู้สึกโกรธตัวเองที่สุดมากกว่าที่จะโกรธคนอื่น ต้องมองก่อนว่าเรื่องที่ผิดพลาดมันไม่ได้ผิดพลาดขนาดนั้น เรื่องธรรมชาติหนึ่งที่มันจะเกิดขึ้นคือทุกคนอะล้วนผ่านการผิดพลาดมาแล้วเสมอ คือมันไม่ใช่สิ่งที่ไม่ควรเกิด แต่ให้มองว่าความผิดพลาดมันเป็นสิ่งธรรมดาที่มันมีเกิดขึ้นในทุกๆวันนะนึกออกปะคนที่เขาสำเร็จอะไรเงี้ยโอ้โหเขาผ่านความผิดพลาดมากี่รอบเขาล้มเหลวใหญ่ๆกี่รอบบางทีเขาอาจจะเสียเงินทีกี่สิบล้านอะไรเงี้ย มันเป็นเรื่องธรรมดาที่เกิดขึ้นได้ คนอื่นก็เจอ เออแล้วยังไงต่อ ไม่ตีอกชกหัวตัวเองขนาดนั้นแล้วอะแล้วก็ค่อนข้างแบบให้อภัยตัวเองได้มากขึ้น What is the next step เกิดขึ้นแล้วเราแก้ไขยังไงต่อแบบนี้มากกว่า ถ้าเป็นแอมในเวอร์ชันนี้แล้วก็สิ่งที่อยากแนะนำนะเบื่อการใช้ชีวิตควรทำยังไงดีคะคือแอมมาผ่านการเบื่อชีวิตมาบ่อยมากเลยอะเบื่อทั้งงานทั้งตัวเองทั้งชีวิตอะไรเงี้ยบางทีก็ไม่ชอบตัวเองเลยอะทำความรู้จักกับตัวเองมากขึ้น
ตอนนั้นมันเป็นเหมือนก้อนกลมๆอะเราเบื่อทั้งหมดเลยอะแต่เราไม่รู้เบื่ออะไรใช่ปะเราไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเราต้องการอะไรอย่างเงี้ยแอมก็เลยรู้สึกว่าเออเป็นมันเป็นเพราะเราไม่รู้จักตัวเองเลยอะเราก็เลยทำความรู้จักตัวเองมากขึ้นด้วยการ
ฟังพอดแคสต์ฟังหลาย ๆ แบบ แต่ละคนจะชอบพอดแคสต์แต่ละแนวต่างกัน อย่างแอมแอมชอบพอดแคสต์ Have a Nice Day ของคุณนิ้วกลมมาก น่าจะเป็นพอดแคสต์ที่หนึ่งในใจตอนนี้ที่เปิดฟังทุกเช้าเลยอะไรเงี้ยอยากรู้ว่าเวลาที่แอมเบื่อไม่อยากคุยกับใครเลยเนี่ยทำยังไงให้มี energy กลับมาคะ support เสมอนะคะขอบคุณค่ะเพิ่งผ่านมาเลย ผ่านช่วงที่แบบ burnout หนักมาก
แล้วช่วงมีนาถึงเมษาไม่มีแรงจะทำอะไรเลยทุกคนคือแอมเคยอยู่เวรแล้วพอมีเคสมาใช่ปะเราต้องไปดูเงี้ยแอมนอนร้องไห้นี่คือเราเป็นขนาดนั้นเห็นเราสดใสเงี้ยเราผ่านจุด burnout หนักมาก
มันท้อมากแต่มันขายเวรไม่ออกขายเวรไม่ออกอะทุกคนเข้าใจว่าเราก็ต้องไปอยู่อะไรเงี้ยแล้วมันมี moment ที่เราแบบเราไม่อยากเจอใครเลยไม่อยากคุยกับใครเหนื่อยไปหมดพองานมันลดลงอะมันดีขึ้นจริงๆมันดีขึ้นจริงๆสองคือต้องพยายามลองคิดดูว่าเราแบกอะไรไว้บ้าง อะไรที่มันไม่จำเป็นมันไม่ใช่ priority หลักๆคันนะเราอาจจะต้องถอดมันอะวางลงบนพื้นบ้าง เพื่อให้ใจเราได้ผ่อนมากขึ้นจริงๆแอม heal ตัวเองได้สุดๆจากการอะไรรู้ปะขังตัวเองไว้ในห้องแล้วก็นอนดูซีรีส์ฉ่ำๆหรือแบบอ่านนิยายอ่านการ์ตูนเลยหนึ่งวันสองวันสามวันกลับมาแบบหน้าใสเลยคาดหวังอะไรจากคำตอบเฮ้ยแต่มันเป็นเรื่องจริง ดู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 เฮ้ยมันดีขึ้นเฮ้ยมันดีขึ้นมันเหมือนแบบร่างกายมัน refresh กลายมาเป็นร่างนี้ที่แบบทุกคนได้เห็นเพราะผ่านแบบการ burnout มาทุกรูปแบบแล้วคุณหมอมี mindset ในการใช้ชีวิตในแต่ละวันยังไงบ้างต้องบอกงี้ก่อนว่าแต่ละครั้งที่แอมตอบหรือแต่ละช่วงเวลาของชีวิตเราอะผมเชื่อเลยว่าคำตอบมันอาจจะเปลี่ยนไปหรือมีจุดที่แตกต่างจากเดิมเพราะฉะนั้นอะไรก็ตามที่เราพูดหรือมันไม่ได้แปลว่ามันจะเป็นสิ่งที่คงอยู่ตลอดไปเปลี่ยนแปลงไม่ได้นะขอพูดไว้ก่อนเออเอา mindset ในการใช้ชีวิตตอนนี้แล้วกันเนาะอยากเล่านิดนึงแอมเพิ่งไปทำเวิร์กช็อปคือเป็นเวิร์กช็อปที่เกี่ยวกับ identity หา identity เอกลักษณ์ของตัวเอง ความ personal branding อะไรต่างๆนะคะเขาก็จะมีให้เขียน mind map อะไรต่างๆ เอาเป็นว่าแอมขอข้ามขั้นตอนไปแล้วกัน จาก mind map เนี่ยที่เราเขียนเองกับมือตาม step อะมันจะทำให้เรารู้ว่าพอเราโยงโยงโยงไปไปมาๆตามที่เขาบอกปุ๊บอะมันจะเห็นก้อนอะไรอะที่มันเด่นชัดขึ้นมา อย่างบางคนอะที่แอมไปนั่งด้วยใช่ปะของเขาว่าเหมือนเขาเด่นชัดขึ้นมาเลยว่าเป้าหมายในชีวิตเขาคือการลองทำอะไรหลายอย่างให้มันชัดเจนอะไรเงี้ยเหมือนแบบเส้นอะมันจะโยงไปที่คำว่าลองชอบลองลองให้มันเยอะๆอะไรประมาณเนี้ยของแอมอะคือเซอร์ไพรส์มากคือแอมรู้แค่ว่าอยากเป็นอะหมอผิวหนังที่เก่งคนสร้างคอนเทนต์ที่เป็นแนว mental health บวก beauty ที่ทำให้คนเฮ้ยได้อะไรดีๆกลับไปแล้วก็อยากพัฒนาตัวเองไปพร้อมกับเราทุกคนเชื่อป่ะสุดท้ายแล้วว่าวันนั้นแอมก็ยังไม่รู้ว่าเออสรุปเราเราอยากให้มันเด่นสักด้านหนึ่งเหมือนเขาก็เดินมาดูแล้วเขาก็บอกว่าของพี่ไม่มีอะไรเด่นเป็นจุดขนาดนั้นเนาะแต่มันมีประมาณ สาม ก้อนที่มันเด่นพอๆกันเลยอะแล้วเขาก็พูดกับเราประมาณว่าชีวิตเราอะน่าจะเป็นคนที่ balance ทุกอย่างได้ดี balance ทุกอย่างได้ดีแล้วแบบเฮ้ยคำว่า balance มัน unlock มากอะอย่างตอนเรียนหมอใช่ไหม
ตอนนั้นคือเราก็ทำ YouTube ไปด้วยเนาะซึ่งเราก็ค่อนข้าง balance สองทางนี้ให้มันไปด้วยกันได้ใช่ปะเส้นทางที่เราเลือกเรียนต่อเราก็เลือกเส้นทางที่มัน balance ทุกอย่างไปด้วยกันได้อยู่ดีอะ
เอออันเนี้ยคือแบบรู้สึกว่าถ้าเราไม่ได้ไปเวิร์กช็อปเราก็อาจจะไม่รู้พอยตรงเนี้ยเหมือนมันเห็นออกมาจากกระดาษเลยทุกคนมันว้าวมากเราก็เลยรู้สึกว่าอ๋อโอเค mindset ในการใช้ชีวิตตอนเนี้ยแอมคงเราอยากค่อยๆดีขึ้นเติบโตขึ้นแบบ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ better every day อะอยากเรียนรู้ชีวิตหรือว่าการเป็นตัวเราในเวอร์ชันที่มันดีขึ้นกว่านี้จบแล้วประมาณนี้นะคะอัปเดตชีวิตซึ่งยาวมากอะใครที่มีคำถามหรืออยากให้อัปเดตทำคลิปด้านไหนเนี่ยก็คอมเมนต์แชร์กันไว้ได้นะคะเดี๋ยวจะมาทำคลิปถัดๆไปนะแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามฟังกันนะคะอย่าลืมไป follow ช่องทางอื่นๆของแอมด้วยนะคะแล้วก็ subscribe YouTube ช่องนี้ไว้ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ตามมาวันนี้ไปก่อนนะคะโอ้โหคอแห้งมากเลยบ๊ายบาย